จากบทเรียนของการเปิด blind box แบบไม่ยก box ของ Aarugarden 1 และ Aarugarden 2 ทำให้เราได้บาสเตปซ้ำมา 1 ตัวอ้างอิงจากใน EP ที่ 1 วันนี้เราก็ขออนุญาตเปิด blind box แบบไม่ blind box โดยเราไปตามหาท่านเทพต่างๆมาจากตลาดมืด มาดูกันได้เลยค่ะว่า Unbox เวอร์ชันตลาดมืดวันนี้เราได้เทพตัวไหนมา บอกไว้ก่อนนะว่านี่ก็เป็นมือซ้ำมือสองจากคนอื่นที่เขาสุ่มแล้วได้ซ้ำเหมือนกับเรา แหม่อี bubble นี่ก็แกะยากพอๆกับกล่องมือหนึ่งเลยนะ นี่ไง ตัวแรกจาก Aarugarden 2 เทพมาร์ท มาดู เช็คสภาพหน้าหลังสภาพก็ยังสวยอยู่เด้อ มาดูตัวที่สองภูมิใจนำเสนอ เทพผู้ไม่มีความดีฆ่าแม่ฆ่าพี่และตีหลานชาย เทพเซตใดๆคือน้องสวยมาก เอาจริงๆนี่คิดว่าสีดำทองนี่สวยกว่าตัว secret อีกนะ สาสมแก่ใจแล้วทีนี้ Aarugarden 1ดีไซน์ธรรมดาก็จะเหลือแค่เทพราแค่ตัวเดียว มาแกะก้อนที่สอง ก้อนนี้ก็จะมาจาก Aarugarden 2 ตัวนี้ก็คือเทพฮาทอ เอาละมาเช็คสภาพซ้ายขวาหน้าหลังกันก่อน เจอตำหนิหนึ่งจุดนั้นก็คือรอยถลอกที่เขา ซึ่งก็รอยไม่ใหญ่เท่าไหร่พอทำใจได้ มาถึงตัวสุดท้าย เทพไอซิส ภรรยาของโอซิริสแม่ของฮอรัส อย่าถามมากท่องมาแค่นี้ เช็คหน้าเช็คหลังก็สวยอยู่นะว่าไป และนี่คือทั้ง 4 ตัวที่ได้มาวันนี้ และนี่คือตัวแทนหมู่บ้านของ Aarugarden ที่เราถูกใจมาก แกะกล่องแล้วก็เอามาขึ้นโต๊ะหมู่บูชาเลยจ้า ส่วนใครนับถือองค์ไหนบูชาองค์ไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับ EP หน้าจะแกะกล่องอะไรก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะ